สุขสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมวันนี้ก็ธงชุมพลบุรีโซลาร์เซลล์พี่น้องเนาะ สีมาแนะนำแชร์เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับผมพี่น้อง อันนี้เป็นปั๊มโจไดเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะพี่น้องเด้อครับผม ต่อตามสายครับผมมันจะมี น้ำตาล เขียวอ่อนแล้วก็น้ำเงินนะพี่น้องเนาะลองเบิ่งพี่น้อง ถ้าเปิดเบรกเกอร์แล้ว สิมีอาการแบบนี้พี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่งนำกันนะครับผม อาการน้ำมันไหลค่อยครับผม สิพาพี่พาน้องเบิ่งครับผม ครับผม แป๊บนึงพี่น้อง ครับผม ครับนี่คืออาการน้ำไหลค่อยได้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ เป็นปั๊ม อันนี้ปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์พี่น้องอนุกรมสี่แผงพี่น้อง ถ้าต่อมัน ต่อตามสายครับผมถ้ามันน้ำมันค่อยจังซี่กะ ลองสลับสายเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับผมลองสลับสายเบิ่งครับเป็นของโจไดพี่น้องเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ถ้าเป็นแฮนโลก็จะบ่ค่อยมีปัญหาพี่น้องเนาะต่อตามสีเลยพี่น้อง นี่ครับผม น้ำมันไหลค่อยครับผมน้ำมันไหลค่อยครับผมแล้วก็ ลองสลับสายเด้อพี่น้องเด้อครับผม น้ำตาลก็เขียวพี่น้องเนาะนี่ลองสลับสายคู่นี้พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวสิลองสลับสายแป๊บนึงพี่น้องให้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะพี่น้องแป๊บนึงครับผม นี่ครับ หลังจากสลับสายเนาะพี่น้องเนาะ เอาสลับสายระวังสองสายครับผมสีเขียวกับสีน้ำตาลพี่น้องเอาสีเขียวมาอยู่ แท่นแท่น U พี่น้องเอาสีเขียวมาอยู่แท่น U ครับผม U V W พี่น้อง V กับแท่นเป็นน้ำตาลพี่น้องเนาะที่ลองสลับเบิ้งเบเกอร์พี่น้องว่าน้ำสิไหลแห้งกว่าเก่าบ่ครับผม ครับผมครับผม ครับผมน้ำไหลแห้งกว่าเก่าพี่น้อง ถือว่าไหลแห้งกว่าเก่าครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมพี่น้องเป็นโจไดเลยพี่น้องเด้อเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์พี่น้อง สมมติว่า ต่อตามสายแล้วน้ำมันไหลค่อยพี่น้อง ให้ทดลองสลับสายเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ครับผมลองสลับสายบ้างครับผม นี่ครับผมสลับสายแล้วก็น้ำก็ถือว่าโอเคพี่น้องเนาะนี่ เต็มท่อพุ่งครับผม เก็บภาพเคล็ดลับไปนอนมาฝากพี่ฝากน้องครับผม สวัสดีครับ